ในทริปนี้นะคะ เราจะเดินทางท่องเที่ยวโดยการเช่ารถขับเองนะคะ รถที่ได้ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นรถยาริส หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ถึงเครื่องจะน้อยนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามารถขึ้นดอยขึ้นเขาได้สบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ดีเซลจะพามาเที่ยวที่ดอยตุงนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ น้องดีเซลจะพามาเที่ยวนะ มีดอกไม้มากมายเลยใช่ไหมดีเซล
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายดู
บอกเพื่อนๆสิ อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง
มีว่ามาด้วย
มีอะไรนะ
เออ
มีอะไรนะลูก
มีบ่อน้ำด้วย
อ่ะไปเลยรีบลงไปดูแล้ว โอ้ค่อยๆเดี๋ยวล้มโอ้โหโอ้โห
ดีเซลเดี๋ยวล้มลูก
<laughs>
ชมวิวดอยตุงกันไปแล้วนะคะ มาถึงดอยตุง สิ่งที่ขึ้นชื่อของดอยตุงคืออะไรคะ นอกจากดอกไม้แล้วก็คือ กาแฟดอยตุงนะ เรามาถึงดอยตุงเราจะไม่กินกาแฟดอยตุงได้อย่างไรคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เดินหากาแฟดอยตุงเจอแล้วนะคะ ร้านน่ารักมากเลยเพื่อนๆดูสิ นี่แล้ว นี่น่ารักไหม เป็นตัวที่มีเขาอีกแล้ว แต่เราไม่รู้ตัวอะไร เดี๋ยวรอเราเดี๋ยวเรารอคนเขาซาซาก่อนนะ เดี๋ยวเราเดินไปนั่งตรงนี้กัน นี่มีที่นั่ง ชิลมาก อ๋อ ตรงนี้มีที่นั่ง ว้าว กาแฟดูบรรยากาศสิคะ ต้นไม้เต็มเลย ดอกไม้เต็มเลย สวยมาก ขาไปว่าสวยแล้วนะคะ ขากลับ ดูนะ จันแจ้น อันนี้คือทางที่เราเดินขึ้นกลับไปนะคะ นี่มันประตูโดเรมอนนี่นะ นี่ดูประตูโดเรมอนสิ เขาปิดไว้นะ เดี๋ยวเดินทะลุมิติไปนะลูก หมามาถึงแล้ว เย้ ดีเจจะมาเป็นที่สองได้ไหม เย้
บ้านใครกันนี่
สดชื่นกับดอกไม้ที่ดอยตุงแล้วมาชมวิวกันต่อที่ผาฮี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปิด Google Map แล้วขับตามมาตามแผนที่ได้เลยนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ เส้นทางจะเป็นทางลาดยางสลับกับลูกรังบ้างนะคะ แต่ไม่น่ากลัวค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ผาฮีแล้วนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศตรงที่จอดรถนะ
โอ้ยสูงไหมพี่เชลรถที่สูงไหมเนี่ย
ว้าว
โอ้
สูงไหม
ตัวไปอยู่ข้างล่าง
น้องที่เสียชอบไหมลูก เย็นไหมโอ้ยวันนี้หนาวจังเลยเนาะ
อืม หนาวกว่าดอยตุงนะ ลมมันตีเข้าเต็มเต็ม
ทำไมดีเซลไม่ยอมเดินไหนบอกเพื่อนๆสิ ไหนบอกเพื่อนๆในกล้องสิ
ก็เอาเดินอยู่
เดินเหนื่อยแล้วอ่ะป๊าไม่เหนื่อยเหรอลูก ดอยผาฮีคอฟฟี่แอนด์โฮมสเตย์นะคะ เรามาชิมกาแฟกัน
ดูเจ้าสิบึนบึนของเบลค่ะ ตีตึง เจ้าเจ้าของตะบองเพชรเอ่ย มาดูแล้วของตะบองเพชรเลย
ครับ
มันจะไปวุ่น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  พี่อันเดิมมา
สูดโอโซนกันให้เต็มปอดแล้วขับออกมาจากผาฮี้อีกประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงผาหมีแล้วค่ะ ไม่ไกลกันเลยนะคะ
Wow. ผาเรายังไม่จบเรามาต่อกันที่ผาหมีนะคะ อันนี้อยู่ที่ร้านลาโยคาเฟ่นะ ที่ผาหมีสวยมากเลย บรรยากาศร้านนะคะ
ウグイスに呼び起こされた私、風香る羽織を連れて出かけて、雲宿る水に誘われ花びらの言い方を乗せて頼って、そよ風が波紋を優しく撫でる先に。
เราไปเที่ยวกันครบแล้วนะคะกับ halfdaytrip สาม ที่สุดชิคในจังหวัดเชียงราย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปเที่ยวมาแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าชอบจุดไหนที่สุด ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เที่ยวเชียงรายยังไม่จบ อย่าลืมกลับมาดูกันอีกนะคะใน อี พี สอง วันนี้ บ๊ายบายค่ะ